วัสดีจ้าแม่น้อยค่ะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ มื้อนี้แม่น้อยมาอัปเดต เรื่องเขาจะใส่ ระเบียงคืนกลับคืนให้ ระเบียง ระเบียงที่เขาถอดออกไป กุฝาผนังใหม่ แล้วก็จะมาใส่ที่เดิม กุฝั่งฝาผนังเสร็จแล้วก็เขาก็จะมาใส่ที่เดิม นี่นี่ แม่น้อยอยู่ชั้นสองนะคะอันนั้นชั้นสามก็ใส่ไปแล้วประมาณ ระเบียงระเบียงยื่นออกไปนิด ระเบียงเก่า ยื่นออกไปนิดหน่อย เป็นระเบียงเป็น ห้านอยู่ห้านน้อย สุบใส่ว่าเขา ม้างนั่งร้านแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี่เขาละม้างนั่งร้านแล้วม้างนั่งร้านชั้นที่แม่น้อยอยู่ เราคาดว่าเขาจะ เอาเขาจะเอากลับมาใส่วันนี้แหละ คุณนะคนงานเฮ็ดอยู่นะ ใกล้จะได้ระเบียงข้างนอกแล้ว ใกล้สิได้ เปิดประตูละ เปิดประตูเปิดหน้าต่างละ ใกล้จะได้เปิดประตูใกล้จะได้เปิดหน้าต่างแล้ว คุณนะนั่งร้านนะครับรื้อไปไปคุณนะ น้อยพาชื่นชมผักปัง ผักปัง ริมหน้าต่าง ชอบกินชอบปลูกจ้า หน้าต่างมีน้อยประตูมีบานหนึ่งบานหน้าต่างสองบาน ชอบปลูกค่ะคนชอบปลูก เดือนนี้ก็เป็นเดือนเก้าเนาะ เก้า เดือนเก้าเดือนกันยา เริ่มหนาวแล้วอุณหภูมิ บางวันก็เหลือสิบองศา บวกสิบองศา โอ้สะระเน่ไม่น้อย สะดูสะระเน่ แตกดีจังแต่มันก็ ในบ้านนะเนาะ พอได้กินพอได้กินพอได้ใช้ พอได้กินน้อยๆอยู่ ได้ประโยชน์หลายอย่างได้ชื่นชม ได้กินนิดหน่อย อ๋อก็เป็นดอกเนี่ยเออก็เป็นดอกคนนี้เนาะ ฮ้อนยามก็เป็นดอกนะเนาะ เป็นดอก มันคนงานมาให้อย่างวะวะ พูดนะ เอาคนงานโม่ได้หัวนะ มาจอด ตรงที่จอดรถพุ่นนะ สิแม่นคนงานโม่นี่บ่ ฝนตกเมื่อคืนนะ พอดี ตอนนี้ก็ หยุดแล้วก็มีแดดออกมาละ รอเบิ้งรอเบิ้งเขาสิใส่ ระเบียงนอก ทันได้ใส่บ่มือเนี่ย ตอนนี้ก็ เก้าโมงกว่า อาจจะหันได้ใส่ จ้าเดี๋ยวน้อยก็ที่ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งค่ะเขาใส่ระเบียง ยามใด ค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีจ้า